Hallo Leute, Hi, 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 Hi. สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ อย่างที่เห็น หิมะตกจ้า หิมะตก ตอนนี้คือแบบหนาวมากอะแต่ว่าภาพมันสวย หิมะกำลังตกเลย มันตกมาตั้งแต่ 3-4 ชั่วโมงที่แล้ว นี่ 4-5 ชั่วโมงประมาณ 4 ชั่วโมงได้ละค่ะ มันตกมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ หนาวหนาว ได้ยินไหม มันไม่เหมือนฝนนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่ ก็ดูหิมะตกไปบางๆเนาะ แล้วก็ฟังเสียงไปนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกๆคน ที่ไทยเป็นยังไงบ้าง ที่เยอรมันก็อย่างที่เห็นหิมะตกจ้า คือวันนี้มันเป็นอะไร มันเป็นวันที่ตกเยอะที่สุดตั้งแต่ของปีนี้นะคะ ของปีนี้ ก็ตั้งแต่วันนี้วันที่อะไรอะ29 ก็ตกเยอะที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วค่ะ มันตกมาตั้งแต่ตอนกี่โมงอะตอนประมาณ9 โมงอะค่ะ ตกตั้งแต่ยามโอ้ยมันตกใจ พยากรณ์บอกว่าจะตกจนถึงประมาณ1 ทุ่มประมาณนี้นะคะ หลายแอปมันก็ไม่เหมือนกัน ก็เลยไม่รู้มันจะตกถึงตอนกี่โมง อันนี้ก็จะได้ยินเสียงหน่อย แม่จะว่าจะได้ยินหรือเปล่า แล้วมันพัด บางทีมันก็ตกผสมกับที่มันเป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ เป็นก้อนน้ำแข็งเล็กๆนะคะ เวลาขี่จักรยานนะหรือว่าเดินขี่จักรยาน คือแบบมันกระทบหน้าเจ็บมากมันเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งเล็กๆอะมันสาดเข้าที่หน้าเราเหมือนทรายอะค่ะ เจ็บมาก เมื่อกี้ลองเดินไปข้างล่างหน่อยนึงละน้ำในถังก็แข็งเป็นน้ำแข็งแล้วอะหนาวมาก มีใครชอบเล่นหิมะไหมจ๊ะ คืออันนี้รอทุกวันเลยนะ ตั้งแต่เข้าหน้าหนาวมาก็ขอให้หิมะตกอะไรเงี้ย แต่มันดีสำหรับเราถ้าเราอยู่บ้านเราก็ไม่ต้องออกไปไหน ไปเดินเล่นได้ แต่ถ้าเราไปทำงานกลับมาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะแบบลำบากนิดนึง เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็สวยเป็นสีขาวๆใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าตรงถนนเนี่ยรถมันเหยียบไปเหยียบมา มันก็กลายเป็นสีดำๆอะแบบสกปรกสกปรกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันจะเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยเพราะมันเป็นน้ำไงเดี๋ยวมันละลายมันก็กลายเป็นน้ำเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไงล่ะสะอาดมาก โอ้ย มันตกโดนไม้ด้วย ค่ะก็ช่วงหน้าหนาวจะต้องมีล้อยางที่เป็นสำหรับวิ่งช่วงหน้าหนาวแบบโดยเฉพาะนะคะมันกันลื่น สำหรับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เงี้ยค่ะรถมอเตอร์ไซค์ ที่บ้านเรียกมอเตอร์ไซค์ ฟังเสียงนะคะเสียงตอนนี้มันตกแบบเข้ามาในระเบียงนะคะมันก็จะ มันเข้ามาในระเบียงก็จะโดนหน้าหน่อยหน้าโดนไม้ เด็กๆได้ยินเสียงเด็กๆเด็กๆก็ออกมาเล่นหิมะกัน แล้วก็ปกติแล้วอะ ถ้าหิมะตกหน้าบ้านใครบ้านนั้นจะต้องกวาดหิมะด้วยเพราะว่าถ้ามีคนลื่นหน้าบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยมันจะเป็นความผิดเรานะคะเลยเราก็เลยจะเห็นว่ามีฝรั่งเข้ามากวาดหิมะนะคะจากที่เราเคยเห็น คือเราต้องกวาดนะคะเป็นกฎของที่เยอรมัน แต่มันไม่น่ามากเราก็ไม่กวาด คือ 7-8 โมงเราก็ต้องมากวาดก่อน ตื่นเช้ามาถ้ามันตกนะเราก็ต้องมากวาดเนี่ยค่ะ ต้องคอยกวาดตลอด โอ้ คือตกเยอะมากแบบ ตกเริ่มหนาแล้วว่าจะไปเดินเล่นข้างล่างดู อันที่ได้ยินเสียงมันฝนตกนี่คือเสียงหิมะนะคะ ข้างบ้านไอ แต่ข้างบ้านเนี่ยเขาบอกมันยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น หิมะตกยังมีเสียงนกร้องเอาสิ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวพี่จะกำหิมะนะคะ แล้วก็จะมา ขยำขยำดูว่าจะเสียงมันจะเป็นยังไง อันนี้คือหิมะนะคะ หนาวมาก เนี่ยพอมันละลายเกือบละลายมันก็จะเป็นแบบเนี้ย อันนี้ก็คือหิมะนะจ๊ะ ตอนนี้หิมะมันหยุดแล้วค่ะ มันเริ่มหยุด มันกลายเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งหิมะแทน คืออย่างเงี้ยไม่ชอบ น้ำแข็งหิมะไม่ชอบเดินแล้วมันโดนขาเอ้ยมันโดนหน้า มันโดนหน้าแล้วเจ็บ คือตอนนี้อากาศหนาวมาก ยังไงก็ ขอตัวลาไปก่อนละกัน เพราะไม่ไหวแล้ว มือเย็นมาก มันหนาว มันหนาวมาก เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ